สวัสดีครับนี่คือช่อง YouTube บ่าวเมืองพลคนตัวดำๆนะครับ แต่ใจดีดีครับ มื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งบรรยากาศ เกาหลีครับช่วง 6 โมงแลงเด้อ อากาศบ้านเมืองเขาเจ้าเป็นจั่งใดตอนนี้ อากาศก็อึมครึมอึมครึมเหมือนฝนจะตกเหมือนหิมะจะตกครับอากาศดีครับช่วงนี้ นี่ครับต้นไม้ครับ ใบมันจะร่วง อีกประมาณคาดว่า เดือนหนึ่งครับ จะเป็นดอกซากุระเต็มเลยครับ อยู่หลังบ้านของแอดมินนี่นะครับ รถราบ้านช่องเขาจะบ่เหมือนบ้านเรา ค่อนข้างจะ นี่ขนาดช่วงที่ เขาเลิกงานนะครับ มันจะบ่ค่อยพลุกพล่านเนี่ยครับถือว่าเยอะสุดแล้วครับรถราบ้านเขา จะเป็นระเบียบเรียบร้อย คือบรรยากาศ อากาศที่ บ่ฝนก็หิมะล่ะครับจะตก เห็นอยู่ไกลๆนั่นจะเป็น แยกครับ จะเป็นไฟแดงจะเป็นแยก จะบ่มีตำรวจเหมือนบ้านเราเหมือนเมืองไทยตั้งดงตั้งด่านจะบ่มีครับ ทุกคนเคารพกันเคารพกฎหมายครับ บ้านนี้กฎหมายเป็นสิ่งสำคัญครับ ควบคุม ด้วยกฎหมาย ประชาชนจะเดิน จะบ่หลายนะครับประชาชนส่วนมาก แรงงานก็นำเข้าแรงงานครับ แถบเอเชีย เอเชียแถวๆบ้านเราไทยเวียดนามก็ ประมาณนี้ครับไทยเวียดนาม กัมพูชาเนี่ยครับเป็นแรงงานสำคัญของบ้านเมืองเขาครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีหิมะโปรยๆลงนิดหนึ่งครับ ลมแรงครับ กุมภาครับ ต่อไปก็เป็นกุมภา ปลายๆมกรา ครับ ในต่างแดนครับ มันมีรถขี่จักรยาน ครับนานๆจะมีรถมาทีหนึ่งครับ มอเตอร์ไซค์นี่บ่แม่นมอไซค์เด็กแว้นบ้านเรานะครับ มอไซค์นี่วิ่งส่งของครับ วิ่งส่งสิกตังเป็นอาหารครับ เขาก็สั่ง เขาจะบ่ค่อยออกไปทาน หรือว่าสั่งก็มีพวกมอเตอร์ไซค์แบบพิซซ่าบ้านเรานะครับ คือแกร็บ ฟู้ดแกร็บบ้านเราอะครับ เขาเป็นระบบแบบนั้นครับ บ่ค่อยนิยมไปนั่งกินอยู่ร้าน คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆครับ บ่มีหยังครับ ฝากไว้เด้อ ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับ บ่าวหนุ่ม บ่าวเมืองพล คนตัวดำแต่ใจดีๆครับ ใจดีใจดีครับ